สวัสดีครับผม Marusama ครับแม่มาแล้วคุณผู้ชมครับทำไมครับคุณผู้ชมมันมาสุ่มตู้อีกแล้วดีกว่าคุณผู้ชมครับกับตู้ K2C1 นะครับ Reflex HyperBuster นะครับคุณผู้ชมครับปืน Power Ranger เรานั่นเองครับคุณผู้ชมครับแปลไปเลยดีกว่าว่าเปิดสุ่มได้หรือเปล่านะครับอันนี้นะครับโอ้นี่จะเปิด100ลูกนี่คือได้เลยนะครับถาวรนะครับ รางวัลนะครับแต่ว่าเองจะลองเปิดเล่นๆดูก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมครับปืนนี้ก็ เป็นปืน K2 Mod นะครับคุณผู้ชมครับก็ ถามว่ามันดีมากไหมก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ลองมาเปิดกันดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เปิดทั้ง33ลูกเลยครับผู้ชมครับ เงินยังไงว่าตอนนี้ยัง SF2 ของเรานะครับยังไม่มีระบบ mod K2 นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เล่น K2 ธรรมดาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบ K2 นะครับคุณผู้ชม มันยังไม่มี mod นะครับก็ต้องรอทาง SF2 มาอัปเดตนะคุณผู้ชมแต่ตอนเซิร์ฟเก่าเนี่ยมันมีไงมาสุมาเคย mod มาอยู่นะเคยโมมาเล่นอยู่พักหนึ่งนะครับคุณผู้ชมไปลุยเลยดีกว่าเปิดเลย33ลูก โอ้โหลูกซองอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยค้างหมุนหมุนหมุนโอ้โหนึกว่าได้นะผู้ชม พระเจ้าให้แต่ลูกซองเอาหมุนอีกแล้วเซิร์ฟไม่ค่อยดีแล้วครับช่วงนี้เพิ่งเปิดปรับปรุงเพิ่งปิดปรับปรุงเซิร์ฟเองไม่ใช่เหรอ อ้าวหมุนอีกแล้ว หมุนอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ หมุนอีกแล้วเหรอ MP5K นะครับ K2 ค้างอีกแล้ว เกาหัวเลยเกาคอแล้วเนี่ย สงสัยน่าจะเกลือตู้นี้นะครับ เฮ้ย ไม่ออกจริงอ่ะคุณผู้ชม ผมว่าตู้นี้น่าจะได้ยากนะน่าจะได้ยากกว่าตู้อื่นนะเพราะว่าดูช่วงเวลาที่คนที่เขาเข้ามาเปิดเนี่ยค่อนข้างเปิดยากครับคุณผู้ชม ค่อนข้างเปิดยากแสดงว่าตู้นี้ถ้าเปิดแบบปกติแบบไม่การันตี100ลูกนี่คงไม่น่าจะได้ครับน่าจะยากจริงครับ โอ้โหผู้ชมครับไม่ได้จริงครับมันเกลือมากเลยตู้นี้นะครับก็ธรรมดาแหละเนาะตู้พวกนี้มันปืนพิเศษอะปืนลายพิเศษนะครับทรงพิเศษไปเลยจริงๆมันก็แค่ K2C1 mod นั่นแหละครับคุณผู้ชมนะถามว่ามันสามารถชอบไหมมันเองก็ ไม่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะก็เฉยๆนะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นปืนแค่ปืนแรงมีดีแค่กล้อง reflex นั่นเองครับคุณผู้ชมครับก็ว่าวันนี้มาเองก็ต้องขอตัวโอ้โหเสียงดังมากเลยเขาขายอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชม <laughs> ดังสุดในไมค์เลย อ๋อเขาขายรองกองครับคุณผู้ชมครับ มีมะละกอสุกด้วย โอ้เสียงหลุดนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มาตัวเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ